สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเรา โตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำนี่เลยค่ะ ขนมกล้วยนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เหนียวนุ่มหนึบนะคะ ใครจะทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีนะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายไม่ยากค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เตรียมส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวจะใส่ไว้ด้านล่างคลิปอีกรอบหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาปอกกล้วยของเรา แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะได้ง่ายเวลาเราบดเขาอะค่ะ นี่ค่ะ หั่นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาหั่นเขาจนเสร็จเลยนะ พอเราหั่นกล้วยของเราเสร็จแล้วเราก็จะใช้มือของเรานะคะ ขยำกล้วยนะคะ ให้เละเลยนะ มือล้างแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาด ขั้นตอนนี้ใครจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่สะดวก แต่ว่าวันนี้เราอยากได้เนื้อสัมผัสของกล้วยนะคะ เราก็เลยไม่ปั่นให้ละเอียดมาก เสร็จแล้วค่ะ พักกล้วยไว้ก่อนนะ ขั้นตอนต่อไปก็ผสมแป้งค่ะ เทแป้งทั้งสามอย่างลงไปในอ่างผสมได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทยอยใส่กะทิลงไป ใส่ไปแค่พอนวดแป้งก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่ลงไปหมดนะ เดี๋ยวเราจะมานวดเขากันค่ะ เราจะนวดแป้งของเราประมาณ ห้า นาทีนะคะ พอแป้งของเราเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็ขยำเขาให้เข้ากันดีนะคะ สำหรับตัวน้ำตาล ถ้าใครใช้น้ำตาลทรายขาวให้ใช้ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะ พอดีวันนี้เราใช้น้ำตาลมะพร้าวเขาหวานอยู่แล้วค่ะ หวานมากก็เลยใช้แค่ร้อยกรัม พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วใส่ตัวกล้วยที่เราขยำลงไปค่ะ แล้วก็คนให้แป้งกับกล้วยเข้ากันดีนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วให้เราทยอยเทน้ำกะทิที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็ขยำเขาให้เข้ากันดีอีกรอบนึงค่ะ ตอนนี้เราเทกะทิลงไปหมดแล้วนะ เราก็จะใช้ตัวทัพพีหรือกระบวยค่ะ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราพักไว้ก่อนนะ เราก็จะไปเตรียมตั้งน้ำของเรานะคะ ใส่ใบเตยลงไปสองใบนะคะ เราใช้ไฟกลางในการต้มน้ำ พอน้ำเดือด ใส่ตัวกล้วยของเราลงไปนึ่งห้านาทีค่ะ ตัวฝาเนี่ยให้เราใช้ผ้าขาวบางมัดไว้ด้วยนะ เพื่อกันน้ำหยดลงไปในขนมของเราค่ะ พอเรานึ่งถ้วยของเราครบห้านาทีนะคะ ให้เราลดไฟเป็นไฟอ่อนนะ แล้วก็หยอดขนมลงไปค่ะ ก่อนหยอดทุกครั้งคนเขาก่อนนะ ที่เราต้องลดไฟเพราะว่าเวลาเราหยอดขนมอะค่ะ ความร้อนจะได้ไม่ลวกมือเราเนาะ แล้วเราก็หยอดขนมให้เต็มถ้วยนะคะ แบบนี้เลยนะ พอเราใส่ขนมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยมะพร้าวขูดแบบนี้นะคะ สำหรับตัวมะพร้าวเนี่ย ใครจะใช้มะพร้าวทึนทึกขูดก็ได้นะ หรือใครชอบแบบตัวมะพร้าวอ่อนอันนี้ก็ตามชอบนะ ที่วันนี้ใช้แบบนี้เพราะว่าตอนเด็กๆอะค่ะ แม่ทำให้ทานแบบนี้ก็เลยนึกถึงอะค่ะ มันก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ เราจะนึ่งเขาด้วยไฟแรงนะคะ สิบห้านาทีค่ะ ตอนนี้ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ตัวขนมของเราสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะยกเขาลงแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะ นี่ค่ะ ตอนนี้เย็นตัวลงแล้วนะคะ ขนมของเราเดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันค่ะ ใช้ไม้พายน้อยๆ หรือว่ามีดเล็กๆ หรือช้อนเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ แกะเขาออกแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่ น่าทานค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ หรือถ้าใครจะทำไปฝากใครหรือว่าจะทำขายนะคะ นี่ค่ะ ก็นำมาใส่กล่องแบบนี้ค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ ขายกล่องละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท อันนี้ก็ได้กำไรดีนะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในของขนมกล้วยกันนะคะ นี่ เหนียวนุ่มหนึบอย่างที่บอกเลยค่ะ แล้วก็ได้รสสัมผัสของเนื้อกล้วยนะคะ หวานมันกำลังดีนะคะ สูตรนี้คือแนะนำมากๆเลย สำหรับคนที่ไม่มีถ้วยเล็กๆ หรือว่าอยู่ต่างแดนนะคะ ไม่มีถ้วยตะไล ก็แนะนำถ้วยฟอยล์แบบนี้เลยค่ะ ถ้วยฟอยล์เนี่ยเราไม่ต้องนึ่งก่อนนะคะ เราก็ใส่ลงไปในฟอยล์ได้เลยค่ะ ขนมไม่ติดฟอยล์ด้วย อร่อยค่ะ หรือถ้าใครจะใช้พิมพ์แบบนี้นะ ก็ให้นึ่งพิมพ์ก่อน ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ขนมลงไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ